ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Aiingfah Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะไปกันที่เขาใหญ่นะ เป็นทริปสั้นๆนะคะ ทุกคน 2 วัน 1 คืนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วค่ะ
คนตอนนี้คือฝนตกหนักมาก มืดฟ้ามัวดินสุดๆ ใช่ เขาใหญ่ของเรา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่ Blossom Bloom เขาใหญ่นะคะ ที่นี่เขาก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบสวนดอกไม้ต่างๆนะคะ ทุกคนน่ารักมาก แล้วตอนนี้คือโชคดีมากนะคะ ที่ฝนเริ่มซาแล้วนะ เราก็เลยแวะมาเที่ยวคาเฟ่กันได้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีคูปองให้เราสามารถนำไปแลกซื้อขนมแล้วก็เครื่องดื่มภายในร้านได้นะคะ คือร้านเขาน่ารักมากทุกคนทุกมุมสามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีแบบดอกไม้นานาชนิดคือเยอะมาก ตัวร้านนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เลยนะ แล้วด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นฤดูฝนใช่ปะทุกคน มันก็ยิ่งแบบมีความสดชื่นแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำนะคะ ดอกไม้ก็บานสะพรั่งเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะ คือบรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านเขาก็จะตกแต่งแบบสไตล์น่ารักน่ารักนะคะทุกคน มุมถ่ายรูปคือฉ่ำทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะคะ แล้วซึ่งวันที่เราไปอะฝนตกใช่ปะคนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ บรรยากาศคือเลิศมาก อันนี้เป็นเมนูนะคะ เขาก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะ เครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟแล้วนะ เราสั่งมาเป็นเพียวมัทฉะนะคะ แล้วก็มีขนมด้วย จะบอกว่าขนมเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นรอบๆร้านกันนะคะ เนี่ยด้านหลังก็ยังมีสวนดอกไม้แบบเยอะมากอะทุกคน คือใครที่กำลังตามหาคาเฟ่ feel สวนดอกไม้ หรือว่าอยากมาถ่ายรูปเล่นกับดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะ เราแนะนำเลยว่า Blossom Bloom Cafe ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ คือเขาทำถึงสุดๆ ความแบบดอกไม้เอ่ยใดต่างๆนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมาก เนี่ยขนาดตอนเนี้ยฝนตกใช่ปะแต่ว่าเราก็สู้นะคะ ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปกัน เพราะว่าบรรยากาศมันดีอะทุกคนเนี่ยดูสวนดอกไม้ดีน่ารักมาก ใครมาเขาใหญ่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้าเช็คอินที่พักกันนะคะทุกคน ทริปนี้เราพักกันที่ลาภูริเน่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นที่พักที่เราอยากมามากๆนะคะ เพราะว่าเราไปเห็นใน IG มาแล้วคือด้านในเขาสวยมากๆนะคะ เป็นที่พักสไตล์ยุโรปที่แบบทำถึงแล้วก็สวยมากๆ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเช็คอินเสร็จแล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านในที่พักกันค่ะ นี่ทุกคนพอเข้ามาด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นสไตล์นี้เลย คือเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกนึงเลยอะทุกคน เขาก็จะตกแต่งเป็น feel แบบยุโรปนะคะ นี่แล้วก็มุมนี้นะคะ มุมสระว่ายน้ำท่ามกลางธรรมชาติ คือเป็นมุมที่แบบดึงดูดให้เราต้องมานะคะ ที่นี่เท่านั้น เพราะว่ามันสวยมาก เนี่ยทุกคนดูบรรยากาศด้านในดิ แล้วตอนนี้คือความฝนตกต่างๆนะคะ มันก็แบบบรรยากาศดีสดชื่นมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ห้องพักที่เราจองมานะคะ ซึ่งพี่ๆเขาก็มาช่วยเรายกกระเป๋าเนาะ คือพนักงานบริการดีมากนะคะ พี่ๆเขาน่ารักมาก มาดูแลเราตั้งแต่แบบจอดรถเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปห้องพักกัน นี่นะคะ ห้องพักที่เราจองมาจะเป็นห้องพักแบบวิลล่านะคะ เป็นวิลล่า3นะ ห้องนี้ก็จะสามารถนอนได้4คนนะคะ แล้วก็สามารถเสริมได้ด้วย นี่ทุกคนหน้าบ้านเขามีแบบว่าป้ายต้อนรับเป็นนามสกุลเราด้วยนะ น่ารักมาก นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้ามารีวิวห้องพักกันนะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด2ชั้นนะคะทุกคน แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีห้องนอน1ห้องนะคะ เป็นห้องนี้ก็จะเป็น feel แบบ master bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เนาะ ทริปนี้เรามาทั้งหมด5คนนะคะ ก็เลยจะมีการเสริม1คนนะ เพราะว่าห้องวิลล่า3เนี่ยนะคะ เขาจะนอนได้ทั้งหมด4คน แต่ว่าก็สามารถเสริมได้เนาะ เราก็เสริมมา1คน ราคาจะอยู่ที่ 6,500 บาทนะคะ แล้วก็เสริม1คนอีก 1,500 บาท ก็จะรวมเป็น 8,000 บาทนะคะ ทริปนี้ที่เราจองมา นี่แล้วก็ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ feel นี้ แล้วเขาก็จะมีเป็นมินิบาร์ให้นะคะ มีขนม แล้วก็เครื่องดื่มในตู้เย็นด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าตัวขนมกับน้ำดื่มเนี่ยเราสามารถทานได้ฟรีเลยนะคะ ที่เขามีไว้ให้ในห้องนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะทุกคน นี่ชั้น2เขาก็จะเป็น feel นี้นะ ก็คือจะมีห้องนอนด้านล่าง1ห้อง แล้วก็ห้องนอนด้านบน1ห้องนะคะ ห้องนอนด้านบนก็จะเป็น feel แบบว่าห้องนอนใต้หลังคาอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เหมือนแบบบ้านสไตล์ยุโรปนี่ห้องนอนน่ารักมาก เฮ้ยห้องนอนด้านบนก็น่ารักเหมือนกันนะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำธรรมดาเนาะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเหมือนกันนะคะ มีตู้เย็นเล็กๆให้ แล้วก็มีทีวีด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนด้านบนนะคะ ก็จะแบบบรรยากาศประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นวิวข้างล่างแบบนี้เลย คือ feel ดีมากอ่ะ เขาตกแต่งน่ารักมาก แล้วแบบทำถึงมากก็ที่นี่นะคะ สรุปก็คือเราจองมาในราคา 8,000 บาทนะคะ ก็คือเดิมแล้วเนี่ยเขาจะนอนได้ทั้งหมด 4 คน ราคา 6,500 บาท แต่ว่าเรามีเสริม 1 คนนะคะ เสริมเนี่ยจะราคาอยู่ที่คนละ 1,500 บาท ก็เลยรวมเป็น 8,000 บาทนะคะ แล้วก็ราคานี้จะรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะ โอเค วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็เข้าที่พักแล้วก็พักผ่อนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราภาวนาขอให้มีแดดนะคะ แล้วก็มีแสงเพียงพอให้เราสามารถถ่ายรูปได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาถ่ายรูปเล่นรอบๆที่พักกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
Good morning day 2นะคะทุกคน นี่วันนี้เราตื่นแต่เช้าแล้วก็ได้เจอกับแสงแดด คือแดดออกแล้วดีใจมากเวอร์ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายบรรยากาศรอบๆที่พักให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นสดใส ดีใจอะวันนี้มีแดดแล้ว นี่ห้องพักของเราห้องนี้ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกัน ไก่เต็มเลย กุ๊ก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  วันนี้แดดดีมากจะร้องไห้ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปเล่นตรงริมสระน้ำกันนะทุกคนก็คือ โอ้ย ไก่ขันแรงมาก <laughs> ก็คือกิมมิคที่พักเขาก็จะเป็นตรงมุมนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแบบ หุบเขาแบบนี้ สวยอะ อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะแบบ เป็นเนินเขาลงไปอย่างนี้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนี่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็คือราคาห้องพักที่เราจองมาจะรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าตั้งแต่ 7:30 ถึง 10 โมงนะคะ เป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอาหารเช้าเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะเป็นโซนห้องอาหาร ก็คือตรงทางเข้าที่เราเข้ามาจะเจอกับห้องอาหารเลย แล้วมุมนี้ก็น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกชุดมาถ่ายมุมนี้ดีกว่า <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบ feel เนินเขาแล้วก็เห็น บรรยากาศด้านหลังอ่ะ สวยเนาะ วันนี้ อากาศดีมาก นี่ อันนี้ทางเข้าแล้วก็เข้ามาเจอห้องอาหารเลย นี่นะคะบาร์อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์เขาก็จะมีแบบทั่วไปนะทุกคนก็คือมีพวกขนมปังมีข้าวต้มนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะ มีสลัดผลไม้ ต่างๆ นี่ แล้วก็บรรยากาศห้องอาหารนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้ว แล้วก็เก็บของเรียบร้อยที่นี่ก็คือเช็คอินบ่าย 2แล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ กลับแล้ว bye bye ที่พักน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่กันก่อน แล้วค่อยกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านครัวกำปั่นนะคะบอกว่าที่เนี่ยได้มิชลินด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเมนู
สั่งเลยหิวมากวันนี้คุณนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยัง
วันนี้เรามาตรงกับวันหยุดนะคะทุกคนคือคนเยอะมากเหมือนจะมีแบบทัวร์มาลงอ่ะ นี่อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินมากเขาเสิร์ฟเร็วมากเลยนะคะทุกคน คนเยอะแต่ว่าแบบครัวเขาทำเร็วมาก
ประชาชน
โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาแวะกันที่คาเฟ่เลเวนสเกลนะคะ แต่วันนี้น่าจะเพราะว่าวันหยุดอะคนค่อนข้างเยอะเลย
เขาก็จะมีโซนที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกัน